สวัสดีครับผม สวัสดีน้องเบิดสุผู้สุคนครับผม พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินตำบักแตงช้างพี่น้อง บักแตงช้างบ้านเฮา บักแตงลายๆนะพี่น้อง บักแตงหน่วยลายนี่ มาตำนัวๆ ตำมันใส่หอมแดงพี่น้อง แซ่บๆ ใส่ถั่วนำ กินกับปลาดุกย่าง ปลาดุกปิ้ง ใส่กำลังพอดีพี่น้องเนี่ย ม่วนปลาลงลีพี่น้อง <laughs> ใส่พอดีเลยเนี่ย เอ้า นี่ เสียบไม้ย่างหอมๆ มาแกงผักบุ้งน้ำผักกระเจี๊ยบแน่พี่น้อง เจี๊ยบดิบ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่เก่ามา แซ่บๆ ไม่ก็บ่าวบ้านนากันเนี่ย ตำบักแตงย่างนัวพี่น้อง แซ่บๆ ตำใส่หอมแดงนี่ หอมแดงในบักถั่วนำนี่ สดนะเนี่ย นัว ปลาดุกตัวน้อยแต่มัน มาพี่น้องมา เฮ็ดแจ่วบ่าวบ้านนา เงาหางแนวที่บ่ได้ อย่างมันเลย นัว ตัวน้อยแต่มัน เนาะ ใส่พอดี บ่ให้ถิ่มเลย บักแตงตำสด ตำเบิดเปลือกเลยพี่น้อง บ่ได้ฝานเปลือกบักแตงลายบ้านเฮา แตงช้างแตงจริง ตำอิดบ่าวบ้านนาว่าสิมากินกับผักอีตู่ เหมือนผักอีตู่หลังบ้าน ลืมเบิ่ง มันเหี่ยว <laughs> มันตายแล้ว กินกับผักบุ้งนาก็ได้ กินกับผักอีตู่นั่น สิหอมเข้ากัน จางนัว แตงช้างบ้านพี่น้อง แตงช้างแตงจริงบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ถ้ามันแก่มันเหมือนกับเอาไม้ของหวาน แล้วแต่บางบ่อนสิเอิ้นเนาะ เอิ้นบ่คือกัน อย่างมันเลย ตัวน้อยอยู่หั่นมันพี่น้อง ปลาดุก แซ่บ ย่างมัน โอ้ <coughs> หัว จามหัวบักบัวพี่น้อง ข้าวฮ้อนบ่เข้า ตำบักแตงกับเผ็ด ซดหัวบักบัวเข้าไปเถอะเนี่ย ตื่มกัน <laughs> น่าสั่นเนาะ ตำแตงเนาะ ตำบักแตงกับปลาดุกย่างมันก็สุดเท่านั้น นัว สุดยอดหลายพี่น้อง เห็นนะ เนื้อติดไหม บางอย่างชวดพี่น้อง ชวดของแท้เลย กระเจี๊ยบปลอดสาร สดๆ จากสวนหลังบ้าน ปลาดุกน้อยมันเว้ย สุดยอดเลย ใส่อดร้อยกัน ปาด สองบาท สองบาทเลย ปลาร้าอย่างนัว สดคักแน่มันเนี่ย จนเหงื่อแตกเลย <laughs> แล้วมันแซ่บ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกละ ตำสดแนวพี่น้อง จั่งสะใจ เหงื่อแตกเลย